สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน aksononlearn วิชาภาษาไทยชั้นป .สาม กับครูฝ้ายนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อคาบที่ผ่านมาเด็กๆ ได้เรียนเรื่องลักษณะของประโยคที่ใช้ในการสื่อสารไปแล้วนะคะ ก็คือประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม แล้วก็ประโยคปฏิเสธนะคะ ในคาบนี้เด็กๆ จะได้เรียนประโยคลักษณะไหนเพิ่ม ไปหยิบหนังสือเรียนภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาชั้นป .สาม ของอักษรมาเลยค่ะ ในคาบนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนประโยคที่เราใช้ในการสื่อสารเพิ่มขึ้นอีกลักษณะหนึ่ง นั่นก็คือ ประโยคคำสั่งค่ะเด็กๆ ประโยคคำสั่งจะมีลักษณะเป็นอย่างไร เตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ไปเรียนรู้กันค่ะ ยังจำได้ใช่ไหมคะเด็กๆ ประโยคที่ใช้ในการสื่อสาร ก็คือหมายถึงที่เราใช้ในการพูดหรือการเขียนนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น ห้า ลักษณะค่ะเด็กๆ นั่นก็คือ ประโยคบอกเล่า อันนี้ เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะ ประโยคคำถามค่ะ อันนี้ก็เรียนไปแล้วเช่นกัน และประโยคปฏิเสธ เรียนไปแล้วเช่นกันนะคะ ประโยคลักษณะที่สี่ก็คือประโยคคำสั่งนี่แหละค่ะวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนเรื่องประโยคคำสั่งค่ะ แล้วก็ประโยคลักษณะที่ห้านะคะ ก็คือประโยคขอร้องค่ะ ประโยคคำสั่ง มีลักษณะเป็นอย่างไร เด็กผู้หญิงคนนี้ชี้นิ้วเลยค่ะ ชี้นิ้วสั่ง ประโยคคำสั่งอ่า ประโยคคำสั่ง ก็คือ ประโยคคำสั่งนะคะ ก็คือประโยคที่ ประโยคที่ให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเนี่ยทำตามที่ผู้พูด หรือผู้เขียนต้องการ คือเป็นประโยคที่ ผู้พูดหรือว่าผู้เขียนเนี่ย สั่งให้ผู้ฟังหรือว่าผู้อ่านเนี่ยทำตาม เป็นคำสั่งเลยค่ะ ออกคำสั่ง มักจะมีคำว่า จง ห้าม อย่า จง ห้าม ห้ามนะ ห้าม อ่าคำสั่งค่ะ ห้าม ห้ามทำ อย่าทำ อยู่ในประโยคค่ะ ดู ตัวอย่างประโยคในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ห้ามเดินลัดสนาม เห็นไหมคะ ห้ามเดินลัดสนาม ก็คือมีสนามหญ้าอยู่ค่ะ แต่ห้ามเดินลัดสนามค่ะ เพราะว่าก็อาจจะทำให้หญ้าที่เขาปลูกไว้เนี่ยตายได้นะคะ ก็คือต้องเดินบนถนนตามทางที่เขากำหนดไว้เท่านั้นนะคะ ห้ามเดินลัดสนาม อย่าวิ่งเล่นในห้องเรียน คุณครูมักจะบอกนักเรียนค่ะ อย่าวิ่งเล่นในห้องเรียน การวิ่งเล่นในห้องเรียนเนี่ยนะคะ ก็คือเนื่องมาจากว่าในห้องเรียนเนี่ยมีโต๊ะมีเก้าอี้ แล้วก็อาจจะมีชั้นหนังสืออีก การวิ่งเล่นอยู่ในห้องเรียนเนี่ยก็อาจจะไปสะดุดโต๊ะสะดุดเก้าอี้ล้มนะคะ เกิดอันตรายได้ค่ะ แล้วก็อาจจะทำสิ่งของหล่นเสียหายด้วยนะคะ นอกจากว่าเด็กอาจจะเด็กๆเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ของก็อาจจะเสียหายด้วย ดังนั้นนะคะ ก็คืออย่าวิ่งเล่นในห้องเรียนนะคะอ่าก็ให้ออกไปเล่นในสนามเด็กเล่นหรือว่าในสนามกีฬานะคะ จะได้วิ่งได้กว้างๆเลยค่ะเด็กๆ อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ หากเราเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ น้ำก็จะไหลออกมาโดยเปล่าประโยชน์ค่ะเด็กๆ น้ำเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่านะคะ ใช้อย่างประหยัดค่ะ เมื่อเราออกจากห้องน้ำหรือว่าล้างมือเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรปิดน้ำนะคะ อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ค่ะ นี่คือประโยคคำสั่งค่ะ อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ อ่า มาดูตัวอย่างประโยคสุดท้ายในกรอบนี้ค่ะ จงทำการบ้านให้เสร็จก่อนไปเล่น จงทำการบ้านให้เสร็จก่อนไปเล่น อันนี้อาจจะเป็นคุณครูสั่งเด็กๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ปกครองค่ะ สั่งเด็กๆนะคะ จงทำการบ้านให้เสร็จก่อนไปเล่นนะ อ่า ก็คือก่อนที่จะออกไปเล่น จงทำการบ้านให้เสร็จเสียก่อนนะคะ จะได้ไปเล่นได้ค่ะ ไม่มีงานติดค้างอะไรใดๆนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาทำตอนมืดๆดึกๆด้วยนะคะ เด็กๆ จงทำการบ้านให้เสร็จก่อนไปเล่น อ่า นี่คือประโยคคำสั่งค่ะ มักจะมีคำว่าจง ห้าม อย่า อยู่ในประโยคนะคะ จง ห้าม อย่า ประโยคคำสั่งเนี่ยนะคะ เด็กๆ ก็แบ่งได้ออกได้เป็นสองลักษณะค่ะ ก็คือ ประโยคคำสั่งให้ทำนะคะ ประโยคคำสั่งให้ทำ มักใช้คำกริยาขึ้นต้นประโยค นี่นะคะเด็กๆ มักใช้คำกริยาขึ้นต้นประโยค หรือใช้คำว่าจงขึ้นต้นประโยคนะคะ แล้วก็ในประโยคเนี่ยมักจะมีคำว่า ซิ นะ หน่อย อยู่ในประโยคด้วย อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น จงเขียนคำศัพท์จากภาพที่กำหนด จงเขียนคำศัพท์จากภาพที่กำหนด สมมุตินะคะ คุณครูสั่งการบ้านนะคะ ให้นักเรียนไปทำ คุณครูก็มีคำสั่งว่า จงเขียนคำศัพท์จากภาพที่กำหนด อ่า นั่นก็คือประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ จงเขียนคำศัพท์จากภาพที่กำหนด เด็กๆก็ต้องทำตามคำสั่งนะคะ ก็คือดูภาพ คุณครูให้ภาพอะไรมาแล้วเด็กๆก็เขียนคำศัพท์จากภาพที่ครูให้มานะคะ อันนี้ก็คือประโยคคำสั่งนะคะ สั่งให้ทำค่ะ ประโยคสั่ง อ่า ประโยคคำสั่งที่ว่าสั่งให้ทำเนี่ย นอกจากจะใช้คำว่าจงขึ้นต้นประโยคแล้วนะคะ บางทีเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นการพูดหรือเขียน โดยใช้คำกริยาขึ้นต้นประโยค เช่น ฟังทางนี้ ทุกคนฟังทางนี้ นี่คือประโยคคำสั่งค่ะ สั่งให้ทุกคนที่อยู่ณบริเวณนั้นฟังค่ะ ฟัง ฟังคนพูดนะคะ ให้ฟัง ฟังทางนี้ จงเงียบ อ่า อย่างนี้นะคะ นี่ก็คือประโยคคำสั่งที่ว่าสั่งให้ทำนะคะ และประโยคคำสั่งอีกลักษณะหนึ่งค่ะ ก็คือสั่งห้ามค่ะ ประโยคคำสั่งอีกลักษณะหนึ่งก็คือสั่งห้าม สั่งไม่ให้ทำค่ะ สั่งให้ทำกับสั่งไม่ให้ทำ เออ เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ ประโยคคำสั่งค่ะ ง่ายๆเลย สองลักษณะ สั่งให้ทำและสั่งไม่ให้ทำ สั่งไม่ให้ทำก็คือห้ามนั่นเองนะคะ เช่น อย่าเดินลัดสนาม ก็คือห้ามไม่ให้เดินลัดสนามนะคะ อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ นี่คือห้ามเปิดน้ำทิ้งไว้นะ หรือห้ามวิ่งขณะลงบันได ก็คือเป็นประโยคคำสั่งว่าเด็กๆอย่าวิ่งนะคะ ตอนลงบันได เพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายได้ค่ะ ให้ค่อยๆเดินลงมาดีๆนะคะ ประโยคคำสั่งค่ะ สั่งให้ทำกับสั่งไม่ให้ทำ อ่า มีสองอย่างค่ะเด็กๆ ง่ายๆเลยค่ะ ประโยคคำสั่ง สั่งให้ทำและสั่งไม่ให้ทำค่ะ อ่า แต่ก็เป็นคำสั่งเหมือนกันนะคะ คือสั่งให้ทำกับสั่งไม่ให้ทำ ห้ามทำนะ เออคราวนี้มาดูตัวอย่างประโยคคำสั่งกันค่ะ อันนี้ยังจำได้ใช่ไหมคะเด็กๆ มีคำว่าห้าม ห้าม แถมมีลักษณะอย่างนี้อีกแล้ว มีวงกลมขีดอย่างนี้นะคะ ห้ามค่ะ เป็นประโยคคำสั่งที่ห้ามไม่ให้ทำนะคะ ห้ามเดินลัดสนาม เห็นไหมคะ ในสนามเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยเขาปลูกหญ้าไว้ หญ้านี่บางทีไม่ได้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นหญ้าที่คนเราปลูกไว้นะคะ ปลูกเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็หรือว่าในสนามกีฬาบางประเภทนะคะ เช่นฟุตบอลเนี่ยเขาก็จะต้องมีการปลูกหญ้านะคะ ดังนั้นจึงมีคำสั่งค่ะ ห้ามเดินลัดสนาม เพราะว่าถ้าเดินเหยียบหญ้ามากๆ หญ้าก็อาจตายได้นะคะ ห้ามเดินลัดสนาม อันนี้เป็นคำสั่ง ห้ามไม่ให้ทำค่ะ อ่า ลักษณะเดียวกันเลยค่ะกับภาพเมื่อสักครู่เห็นไหมคะเด็กๆ เป็นวงกลมสีแดง ถ้าเด็กๆเจอสัญลักษณ์ลักษณะนี้นะคะ วงกลมสีแดง มี ขีดค่าอย่างนี้ก็คือ การสั่งห้าม นะคะ การสั่งห้าม ไม่ให้ทำนะคะ เป็นคำสั่งอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเจอสัญลักษณ์หรือว่าเจอภาพลักษณะเช่นนี้ เราก็ควรทำความเข้าใจภาพสัญลักษณ์เช่นนี้นะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามค่ะ ควรปฏิบัติตามนะคะ เพราะว่าจากภาพเช่นนี้จะมีลักษณะเป็นประโยคคำสั่งค่ะ จากภาพนี้ ประโยคคำสั่งก็คือห้าม เห็นไหมคะ ห้ามอีกแล้ว ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ หมายถึงว่าในบริเวณนี้ เช่นนะคะ อาจจะเป็นบริเวณชุมชนค่ะ บริเวณร้านค้า หรือว่า บริเวณ ป้ายรอรถประจำทางนะคะ ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ เราอาจจะเจอสัญลักษณ์เช่นนี้ แล้วก็อาจจะเจอประโยคค่ะ ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำตามคำสั่งค่ะ ไม่ทิ้งขยะ บริเวณนี้นะคะ แต่ควรทิ้งขยะนะคะ ในถังขยะหรือว่าในสถานที่ที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดหาไว้ให้นะคะ ถ้าเป็นในโรงเรียนเนี่ยนะคะ เราก็ต้องทิ้งขยะลงในถังขยะค่ะ ถังขยะอาจจะอยู่หลังห้องเรียนของแต่ละห้องนะคะ หรือว่าอยู่บริเวณต่างๆในโรงเรียนนะคะ เราก็คือต้องไปทิ้งขยะในถังขยะค่ะ ถ้าเจอป้าย มีประโยคคำสั่งลักษณะเช่นนี้นะคะ เราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งค่ะ ก็คือห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้นะคะ เราก็จะไม่ทิ้งขยะค่ะ ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดนะคะ เด็กๆ อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีคำว่าจง อ่า คราวนี้เป็นคำว่าจงค่ะ จง จง เป็น คราวนี้นะคะ เป็นประโยคคำสั่งให้ทำค่ะ เธอจงทำงานนี้ให้เสร็จนะ คุณครูค่ะ คุณครูมาบอกเด็กนักเรียนค่ะ เธอจงทำงานนี้ให้เสร็จนะ ก็เป็นคำสั่งให้ทำว่าให้เด็กคนนี้ทำงานให้เสร็จ งานเนี่ยอาจจะเป็นการบ้าน เป็นรายงานหรือว่าเป็นการเขียนเรียงความหรือว่าเป็นงานในของวิชาที่เด็กๆคนนี้ได้เรียนนะคะ ก็คือเธอจงทำงานนี้ให้เสร็จนะ อันนี้เป็นคุณครูมาสั่งให้เด็กคนนี้ทำค่ะ เด็กคนนี้ก็จะต้องทำตามคำสั่งค่ะ ก็คือทำงานให้เสร็จนะคะ งานนี้ก็อาจจะเป็นงานงานที่เด็กกับคุณครูเขาก็รู้กันนะคะว่าเป็นงานอะไรนะคะ เธอจงทำงานนี้ให้เสร็จนะ ยังจำได้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นประโยคคำสั่งให้ทำนะคะ ประโยคคำสั่งจำได้ใช่ไหมคะเด็กๆ มีสองลักษณะ ให้ทำกับห้ามทำ มาดูประโยคถัดไปนะคะเด็กๆ ดูจากภาพนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงกำลังเอานิ้วขึ้นมา จุจุจุอ่า อย่าส่งเสียงดัง จุจุจุ อย่าส่งเสียงดัง มีคำว่าอย่าค่ะเด็กๆ มีคำว่าอย่า อยู่ในประโยคคำสั่งนั่นหมายถึงว่า ห้ามทำค่ะ จำได้ไหมคะ ประโยคคำสั่งสั่งให้ทำกับห้ามทำ การห้ามทำเนี่ยก็จะมีคำว่าห้าม มีคำว่าอย่า ประโยคนี้นะคะ อย่าส่งเสียงดัง อย่าส่งเสียงดัง อย่าส่งเสียงดังก็คือห้ามส่งเสียงดัง ณ บริเวณนี้ห้ามส่งเสียงดังเลย เรามักจะพบข้อความที่เป็นประโยคคำสั่งนี้นะคะ อย่าส่งเสียงดัง เรามักจะพบได้ ในเขตใดบ้างคะเด็กๆ ในบริเวณใดบ้าง อ่า ใกล้ตัวเด็กๆนะคะ ก็คือในห้องสมุดค่ะเด็กๆ ในห้องสมุดแน่ๆเลยค่ะ เด็กๆต้องเจอประโยคคำสั่งนี้แน่นอน อย่าส่งเสียงดังนะคะ คนที่เข้าไปใช้บริการห้องสมุดเนี่ย เขาก็ไปต้องการไปค้นคว้าหาความรู้นะคะ จากหนังสือจากสื่อต่างๆในห้องสมุด เขาก็จะต้องการสมาธิค่ะ ต้องการสมาธิที่จะอ่านหนังสือค้นคว้าข้อมูลต่างๆ ถ้าเกิดว่ามีคนไปส่งเสียงดังเนี่ย ก็อาจจะไปรบกวนสมาธิได้นะคะ แม้ว่าเราอาจจะคุยกันแค่กับเพื่อนแค่คนสองคน แต่ว่าถ้ามีคนอื่นๆทำแบบเราอีก ก็คุยคุยคุยกันไปเยอะแยะเลยนะคะ ก็กลายเป็นเสียงดังเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยในห้องสมุดเนี่ยเป็นสถานที่ที่ต้องการความเงียบนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ให้เกิดสมาธิในการอ่านหรือว่าการหาข้อมูล จึงต้องมีประโยคคำสั่งนี้ค่ะ อย่าส่งเสียงดัง เด็กๆก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ อย่าส่งเสียงดัง หรือ เด็กๆอาจจะเจอประโยคคำสั่งว่าอย่าส่งเสียงดังเนี่ย ที่ไหนได้อีกอ่านึกออกไหมคะนึกออกไหมในโรงพยาบาลค่ะ ในโรงภาพยนตร์ค่ะ หลายสถานที่เลยจะพบประโยคคำสั่งนี้ว่าอย่าส่งเสียงดัง เพราะว่าการส่งเสียงดังเนี่ยอาจทำให้รบกวนผู้อื่นได้นะคะ แล้วก็จะเป็นมารยาทที่ไม่ดีด้วยค่ะดังนั้นเราก็ควรทำตามคำสั่งค่ะว่าอย่าส่งเสียงดัง ต้องปฏิบัติตามคำสั่งด้วยนะคะเด็กๆเจอประโยคคำสั่งสั่งห้าม สั่งให้ทำ แยกให้ออกนะคะแล้วปฏิบัติตามให้ถูกต้องค่ะปฏิบัติตามคำสั่งให้ถูกต้องค่ะเด็กๆ มาดูตัวอย่างประโยคคำสั่งอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะประโยคสุดท้าย ไม่มีคำว่าอย่าไม่มีคำว่าห้ามไม่มีคำว่าจง ประโยคนี้ ขึ้นต้นมาว่าฟังทางนี้ แล้วก็มีเด็กถือ โทรโข่งค่ะ ฟังทางนี้ จำได้ไหมคะเด็กๆขึ้นต้นด้วยคำกริยาค่ะฟัง ฟังทางนี้ ก็คือทุกคนที่เห็นข้อความนี้ที่ได้ยินข้อความนี้ ควรจะมาฟังเด็กคนนี้ค่ะต้องฟัง ฟังว่าเด็กคนนี้จะพูดอะไร นะคะ ฟังทางนี้อ่าเป็นประโยคคำสั่งค่ะเป็นลักษณะประโยคคำสั่งที่ สั่งให้ทำโดยที่ใช้คำกริยาขึ้นต้นประโยคแทนค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆประโยคคำสั่งก็คือเป็นประโยคที่สั่งให้ผู้ฟังหรือว่าผู้พูดเนี่ยทำตามนะคะมีสองลักษณะค่ะ ทำตามกับห้ามทำ ห้ามเดินลัดสนาม ก็คือ ต้องปฏิบัติตามว่าการจะเดินข้ามสนามเนี้ยแต่เราห้ามเดินลัดสนามนะเราต้องเดินไปตามทางที่เขากำหนด อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ เราก็ทำตามคำสั่งคือ เมื่อใช้น้ำเสร็จแล้วปิดน้ำให้เรียบร้อยค่ะเพื่อประหยัดน้ำด้วย หรืออย่างประโยคนี้ฟังทางนี้ก็คือ ต้องทำตามค่ะก็คือ ฟังที่เด็กคนนี้จะพูด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะประโยคคำสั่ง ยังเหลือประโยคที่ใช้ในการสื่อสารอีกลักษณะหนึ่ง จะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามนะคะเด็กๆตอนนี้เด็กๆก็กลับไปทบทวนค่ะไปฝึกฝนฝึกพูดฝึกเขียนนะคะประโยคที่ใช้ในการสื่อสารที่ได้เรียนมาแล้วนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ใช้ภาษาในการสื่อสารได้อย่างถูกต้องค่ะ ในคาบถัดไปจะได้เรียนประโยคที่ใช้ในการสื่อสารอีกสักนิดนึง เตรียมตัวให้พร้อมนะคะเด็กๆแล้วกลับมาพบกันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education